ครับผมสวัสดีครับพาพี่น้อง เลาะเบิ่งสวนหลังบ้านมื้อนี้ครับว่า มีหยังพอได้กินบ่นะครับ คือบรรยากาศสวนหลังบ้านนะครับ มี ผลไม้รากไม้นะครับตามฤดูกาลพอได้กินอยู่นะครับ มะม่วงนะครับ พันงามเมืองยานะครับลูกละเป็นโลนะครับ แต่ว่าอาทิยังบ่หมากใหญ่ปานใด นะครับ อันนี้คือเป็น อีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับ หมากบ่ค่อยใหญ่ปานใดนะครับ หมากม่วงน้ำดอกไม้นะครับ หมากก็ถือว่าดกอยู่พอดีนะครับ หมากบ่ใหญ่ปานใดนะครับ แต่ว่าก็พอได้กินอยู่นะครับความดกก็โอเคเลยนะปีนี้ นี่ต้นผักขานะครับ หรือว่าใบชะอม ยอดยังบ่ทันมีหลายนะครับ อันนี้คือ ใบผักอีเลิศนะครับภาษาอีสานเอิ้นว่าใบผักอีเลิศ ใบคุณเลิศ นะครับ ภาคกลางเอิ้นว่าใบชะพูนะครับ เป็นพืชผักที่ปลูกง่ายแล้วก็แพร่พันธุ์ได้ง่ายนะครับ ปลูกไว้หลังบ้านนะครับ พอได้กินกับเมี่ยงปลาเผานะครับ อันนี้คือ งาเมืองย่านครับ อีกต้นหนึ่งนะครับหมากคือว่าใหญ่กันเลยทีเดียวนะครับข้างอยู่เทิงหลังคา หลังคาสังกะสีนะครับ หมากใหญ่นะครับ พอได้กินอยู่ครับ นี่คือกล้วยหอมนะครับ เบิดบ้านไม่อยู่สองสามต้นนะครับ เอามาปลูกไว้นะครับบ่คิดว่าสิได้กินนะครับ ปลูกไปปลูกมาเป็นหมากเซ้ยนะครับ ต้นสูง นะครับเกือบสิหักแล้วนะครับ ลมพายุเข้าหลายรอบนะครับ ต้นเอียง เกือบสิหักนะครับถ้าว่าหาหยังมาค้ำก็คงสิบ่ได้กิน นะครับผลผลิตก็คงจะ บ่เกิดขึ้นมานะครับฉะนั้นเราก็เลยไปหาไม้มาค้ำไว้นะครับคิดว่าน่าจะอยู่จน แก่จนสุกนะครับได้กินผลผลิตอยู่สำหรับกล้วยหอมเครือนี้นะครับ งามบางอย่างนะครับให้เบิ่งหมากงามๆก่อนนะครับ หมากนี่นะครับเทียบกับมือผมนะครับ มือซับนี้หมากม่วงซับนี้นะครับ ถือว่าหมากใหญ่ พอประมาณนะครับ มะม่วงพันธุ์งามเมืองย่านะครับ ยีเลือดนะครับ ไปเชคู่ หมากหนึ่งนะครับ หมากใหญ่ เอาไว้กินสุกมันนะครับ อันนี้คือไม้ที่เอามาค้ำ ค้ำเครือกล้วยนะครับ มาค้ำกะสิบ่ได้กิน นะครับ หมากน่าจะ เป็นโลหรืออาจจะเกือบโลนะครับ หลายหมากโดกอยู่นะครับ แต่ว่าเคยได้สูงสุดนี่ ผลผลิตหมากละโลครึ่งนะครับ นะครับ หมากดกนะครับ นอกจากจะมีมะม่วงมีต้นมะม่วงได้กินมะม่วงแล้วก็ยังได้กิน อาหารชั้นสูงนะครับมันคือ ไข่มดแดงนะครับเพราะว่า มีต้นไม้มีต้นมะม่วงมา มดแดงเพิ่นก็มาอาศัยอยู่ ครับฮอดเวลาฮอดหน้าฤดูกาลก็พอได้แย่กินอยู่นะครับ ปีนี้ก็แย่ไป สองสาม รอบนะครับก็พอได้อยู่ได้กินอยู่นะครับสำหรับไข่มดแดง อันนี้ด้านหน้าบ้านนะครับ ดอกคูณบานสะพรั่งกันเลยทีเดียวนะครับ เหลือง เต็มต้นนะครับ เลาะข้างบ้านบ้างนะครับ หมกม่วง ม่วงเริ่มสุกกันแล้ว นี่ครับต้นนี้เป็นก้อนมูลครับโอ้ หล่นมันนี่มีหล่น นะครับ ปกติมะม่วงจะบ่เก็บบ่มนะเพราะว่าต้นนี้ก็ หมากบ่ดกปานใดนะครับ ก็เลยบ่เก็บบ่มจักเทื่อนะครับ ปล่อยให้สุกธรรมชาติหล่นเลย หล่นเราค่อยเก็บทีเดียวนะครับ อันนี้เขียนสองสามหมากนะ ครับหมากบ่ใหญ่ แต่ว่ารสชาตินี่หวานหอมนะครับ หมากหนึ่งครับ หมากบ่ดก ปานใดนะครับปีนี้ แล้วก็บ่ได้เก็บบ่มจักปีนะครับ ปล่อยให้สุกเอง สุกแบบธรรมชาติแล้วก็หล่นลงมาค่อยเก็บกินนะครับ นี่ก็ สายพันธุ์งามเมืองย่านะครับ อีก สามต้นนะครับ หนึ่งสองสามนะครับสามต้น ก็มาก็ถือว่าพอได้กินอยู่นะครับบ่ถือว่าดกนะครับ แต่ว่าก็ พอได้อยู่ได้กินนะครับสำหรับ งามเมืองย่าอีกสามต้นข้างๆบ้านนะครับ ดกสู่ทางหลังบ้านบ่ได้นะครับ นี่คือต้นใบยานางนะครับ อีสานบ้านเฮาจะปลูกไว้ตามเฮือนตามต้านนะครับ เพื่อที่จะนำมา ยองหรือว่านำมาขยำ เฮ็ดเป็นน้ำใบยานางนะครับใส่แกงหน่อไม้นะครับ พืชสมุนไพรนะครับ อันนี้ต้นลูกท้อนะครับต้นใหญ่ แต่ว่ายังบ่มีผลผลิตยังบ่มีหมากนะครับ นี่ต้นกล้วยหอมนะครับ ต้นขนุนหรือว่าต้นมะมี่นะครับ ข้างๆก็ที่เป็นต้น ดอกคูณนะครับ ใบ ยังบ่ทันมีนะแต่ว่าดอกนี้ เต็มต้นนะครับ ต้นคูณ อันนี้คือต้นอินทผลัมนะครับซึ่งถือว่า เป็นไม้ผลที่ ผมมักนะครับก็เลยปลูกไว้นะครับเพราะว่ามักกิน นะครับ ปลูกไว้ก็บ่รู้ว่าสิได้กินหรือว่าสิได้แค่เป็นไม้ประดับนะครับเพราะว่าเป็น ต้นที่เพาะจากเมล็ดนะครับซื้อซื้อมากันมากินแล้วก็ เอาเมล็ดมันมาเพาะไว้นะครับเกิดขึ้นมา แล้วก็เอามาลงปลูกไว้ตรงนี้นะครับอายุ ราวๆสองปีนะครับ ซึ่ง ตามที่ศึกษาเบิ่งแล้วเพิ่นบอกว่าสามปี จังสิให้ผลผลิตนะครับซึ่ง ผมก็บ่มั่นใจว่าต้นนี้มันจะได้ผลผลิตบ่นะครับอาจจะเป็นแค่สายพันธุ์ดูไบนะครับ <laughs> เป็นนั่นก็ว่าสายพันธุ์ดูไบนะครับเพราะว่า ปลูกออกมาแล้วมีแต่ใบนะครับบ่มีหมากบ่มีผลบ่มีผลผลิตนะครับก็เรียกว่าเป็นสายพันธุ์ดูไบนะครับ แต่ว่าก็ พอได้รุ่นอยู่นะครับปลูกไว้ไว้ปลูกไว้เบิ่งนะครับ เป็นบ่เป็นก็บ่ได้ว่ากันนะครับแต่ว่าก็ ถือว่าเป็นไม้ประดับเป็นในตัวเลยนะครับสำหรับ ต้นอินทผลัมต้นนี้นะครับ อันนี้อีกต้นหนึ่งครับต้น ลูกท้อนะครับได้มาจากบ้านนะครับกลับบ้านเมื่อปีใหม่ปีที่แล้วนะครับอ้ายชายเพิ่นเอาให้ เพิ่นว่าเอาไปปลูกไว้แน่นะครับเพื่อจะได้กินหมากมันนะครับ อายุราวๆหนึ่งปีนะครับหลังจากที่ ลงดินแล้วนะครับอายุราวๆหนึ่งปีนะครับ หลายๆคนอาจจะเคยกินนะครับ หมากเหลืองๆเวลาสุกนี่หมากเหลืองนะครับ แต่ว่าสายพันธุ์ที่ผมมาปลูกนี่เป็นหมากเนี่ยนะหมากเท่ากำปั้นเนี่ยครับ หมากออกยาวๆนะครับ บ่กลมนะครับบางสายพันธุ์ก็กลมๆหมากน้อยๆ หรือหมากกลมแต่ว่าใหญ่ก็มีนะครับแต่ว่าอันนี้ เป็น หมากยาวๆนะครับออก ทรงยาวๆแน่นะครับหมากใหญ่ นะครับ ลูกท้อนะครับ อันนี้เป็น สมุนไพรนะครับเกิดเองธรรมชาติบ่ได้มาปลูกนะครับ มันเกิดอยู่นี่แล้วก็เวลามันแก่มานะครับก็จะมีดอกมีหยังหล่นลงปีต่อมาก็เกิดนะปีนี้ก็ หน้าฝนมาเนี่ยก็น่าจะเกิดหลายคือเก่าอันนี้เป็นต้นเก่านะครับ ต้นที่ว่า เกิดจากปีที่แล้วนะครับแต่ว่ามันยังบ่ทันตาย ถึกน้ำถึกฝนมาก็ งอกเงยขึ้นอีกนะครับ อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าต้นฟ้าทะลายโจรนะครับเป็นพืชสมุนไพรที่ทาง หมอเพิ่นบอกว่า มีผลในการต้าน เชื้อไวรัสโคโรนานะครับ สองศูนย์หนึ่งเก้านี่แหละนะครับ แต่ว่ายังบ่ได้ศึกษาอยู่ว่า เฮ็ดจั่งใดนะครับเอาไปกินสดๆบ่นะครับหรือว่า เอาไปต้มนะครับ แต่ว่าเพิ่นก็ยืนยันว่าเป็น สิ่งที่สามารถ ช่วยต้าน อีกหนึ่งอย่างนะครับ แต่ว่าจะได้ผลหลายบ่หลายนั้นผมก็ยังบ่รู้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับคงจะ นำพาอำลาพาจากพี่น้องเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณสำหรับการเข้ามารับชมคลิปจากช่อง อีสานบ้านป่านะครับของเฮาสำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคน นำพาลาจากกันไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ